สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางแล้วก็เทคนิคนะคะในเทคนิคแนวทางยี่กีห้อง lotto VIP ประจำวันอาทิตย์ที่ 8 เดือน 11พศ63 นะคะ ก็จะมาบอกเทคนิคซึ่งสูตรมันหลุดแล้วนะคะ สูตรมันหลุดแล้ว แต่ทีนี้จะมาบอกเทคนิคว่าเราควรที่จะพักควรที่จะชะลอ การลงทุนในตอนไหนนะคะ ก็สูตรที่ 1 ที่แอดทำลงคลิปไปแล้วตั้งแต่ ช่วงเช้านะคะ ก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เข้ามาเรื่อยๆจนถึง สูตรจนถึงรอบที่ 19 นะคะ เข้ามาเรื่อยๆ จนถึงรอบที่ 19 ก็คือเข้าตอนช่วงแรกๆเลยจะเข้า 3 หลักด้วยกันก็คือเข้า 2 ตัวบนรูดหลังนะคะ เข้ายาวมาถึงนี่รอบที่ 15 แล้วก็มีเข้าที่ 2 ตัวล่างรูดหลังเข้ามายาวๆ ยาวเลยยาวมากจนถึงรอบที่ 19 แล้วก็มีโผล่มาประปรายที่ 2 ตัวล่างรูดหน้าก็มีเข้าแล้วก็หลุดบ้างแต่ส่วนมากจะเข้านะคะ ทีนี้มันจะมีเทคนิคนะคะ เทคนิคในการชะลอว่าควรที่จะพักตอนไหน นะคะก็คือว่า อันดับแรกก็คือดูรอบนะคะ รอบอาถรรพ์รอบอาถรรพ์ก็คือรอบที่ลงท้ายด้วย 10 เช่นรอบลงท้ายด้วย 0 เช่นรอบที่ 10 20 30 40 50นะคะก็ตรงนี้ก็รอบอาถรรพ์รอบที่ลงท้ายด้วยรอบที่ 20นะคะก็คือหลุดหมดเลยนะคะหลุดหมดเลย แต่ว่า มันก็ไม่เสมอไปนะคะ อย่างเช่นลงท้ายด้วยรอบที่ 0 ที่ลงท้ายด้วยรอบที่ 10เนี่ยก็ยังไม่หลุดนะคะ เห็นไหมคะนี่ก็ยังไม่หลุด แต่ว่ามันจะมีเทคนิคว่าให้ดูว่า 1 ลงท้ายด้วยรอบที่ลงท้ายด้วย 0 เช่น 10 20 30 ก็คือพักเช็คสูตรหรือชะลอ หรือจะลงทุนก็ควรที่จะลงทุนน้อยๆ อย่าลงทุนมาก และก็มีอีกอันนึงก็คือเลขผลลัพธ์ที่เราได้นะคะ เห็นไหมคะ ผลลัพธ์ที่เราได้มันลงท้ายด้วยตัวเลขที่เหมือนกันหลักหน่วยเหมือนกันนะคะอันนี้ 3 นี่ก็ 3 มันจะเข้า 1 รอบนะคะ แล้วก็เข้า 1 รอบคือจะเข้าทุกตัว แล้วรอบถัดไปจะหลุดนะคะ อันนี้คือแน่นอนเลยฟันธงเลย มันจะหลุดก็คือมันลงท้ายด้วยรอบที่ 20 แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ก่อนหน้านั้นนะคะ ลงท้ายด้วยหลักที่เหมือนกันเลขที่เหมือนกัน แล้วมันจะเข้า 1 รอบ เข้า 1 รอบปุ๊บเนี่ยมันเข้าทุกตัวเลย รอบต่อไปก็คือจะหลุดนะคะ ก็เป็นเทคนิคในการดูว่าคนที่จะลงทุนหรือชะลอการลงทุนตอนไหนยังไง นะคะนี่ก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ